สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาแกะตัว Fender Riff นะครับ เครื่องนี้มาด้วยการบางทีก็เปิดติด บางทีก็เปิดไม่ติดนะครับ นะครับ เปิดไม่ติด ตอนนี้เปิดไม่ติดแล้ว บางทีเขาบอกว่าถ้าจะติดก็ติดขึ้นมาครับ อันนี้ อันดับแรกเราต้องมาไขด้านข้างนะครับ ต้องใช้แรง เฮ้ย อันนี้มันเหมือนถอดแล้ว เหมือนเขาจะน่าจะลูกค้าเขาน่าจะแงะ แงะแล้ว ใช่ครับ มันไม่ค่อยแน่น ปกติมันต้องใช้แรงบิดเยอะนะครับ เราจะเห็นเขี้ยวตรงนี้ครับ เวลาบิดต้องบิดลงนะครับ บิดลง ส่วนนี้เราจะเห็นเขี้ยวอยู่ตรงนี้ เวลาบิดต้องบิดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสองอันบิดอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ในนี้จะมีน็อตครับ เป็นตัว ถ้าผมจำไม่ผิด ที สิบห้า ผมเช็คหัวก่อนว่า T อะไร อ๋อ ที สิบ ที สิบ เป็นแฉกดาวนะครับ หกแฉกดาวครับเนี่ยต้องงัดขึ้นนะครับ จะเป็นกาวนะครับ เป็นกาวสองหน้าตอนแปะคืนก็แปะกาวสองหน้าอีกสักนิดหนึ่ง หรือว่าใช้เจลกาวเจลก็ได้ครับ จะได้แน่นๆก็ไขควงตัวเดิมครับ อันนี้ใช้ตัวเดียวกันทั้งเครื่องครับเขาจะมีเป็นตะขอล็อกขอบๆครับอันนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จแล้ว ก็เอาตะแกรงออก ตะแกรงนี่ต้องเก็บให้ดีนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นรอยได้ง่ายครับ รุ่นนี้ผมยังไม่ค่อยได้แกะนะครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีเสียครับ นานๆเจอทีพอชาร์จหักมั่งอะไรบ้างครับส่วนใหญ่ อันนี้เครื่องนี้เป็นครั้งแรกครับที่เจออาการแบบนี้ ป้องกันโลโก้เป็นรอยนะครับ ต่อไปเปลี่ยนกล่อง เป็นเปลี่ยนที่ใส่ ต้องใช้ที่ใส่สองอัน ต่อหนึ่งเครื่อง ต่อไปต้องมาถอดตัวด้านบนออกครับ ด้านบนที่เป็นปุ่มแป้นกด ก็จะมีน็อตอยู่ข้างล่างก่อนนะครับ ฝั่งละสองตัว เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่นะครับ หนึ่ง สอง นะครับ ฝั่งนี้ หนึ่ง สอง นี่ครับ ทั้งหมดจะเป็นตัวใหญ่นะครับ น็อตขันใต้เครื่องจะเป็นตัวเล็กนะครับ น็อตที่ขันโครงด้านในจะเป็นตัวใหญ่นะครับ เราก็จะมีน็อตด้านหน้านะครับ ที่ยึดตัวโครงนี้นะครับ อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ทั้งหมดเป็นน็อตตัวใหญ่นะครับ พอดีกล้องมันขวางข้างหน้าผมต้องตะแคงตัวไข เลยมองไม่ค่อยเห็นครับ ว่าจะซื้อหาที่จับกล้องดีๆ ยังไม่ได้ทีต้องตรงนี้ต้องยกขึ้นเบาๆนะครับ เพราะว่าด้านในตรงนี้จะมีสายแพรนะครับ นี่ครับ ก็ปลดสายแพรก่อน เป็นคลิปล็อกนะครับ ดึงไม่ได้นะครับ ต้องปลด ต้องปลดคลิปล็อกขึ้นมาก่อน ตอนใส่ก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดล็อกนะครับ อันนี้เป็นแผงสัมผัสนะครับ ต่อมาก็มาขันน็อตด้านหน้าออกให้หมด ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ น็อตทุกตัวเป็นน็อตตัวใหญ่นะครับ น็อตทุกตัวเป็นน็อตตัวใหญ่ เฉพาะน็อตขันใต้เครื่องจะเป็นตัวเล็ก แล้วก็จะยกอันนี้ขึ้นได้แล้วครับ ดูอีกทีว่าหมดแน่ๆไม่มีเหลือ เหมือนจะมีน็อตเหลืออีก ไม่มีแล้วครับ เหนียวอันนี้เหนียวข้างๆที่เป็นกาวยึด แล้วก็ข้างในจะมีสายลำโพงนะครับ ก็ปลดสายลำโพง อันนี้อย่าลืมนะครับ ต้องลงล็อกนี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตอนที่เราประกอบสายมันสั้นไปโดนอย่างอื่น เรียบร้อยครับ อันนี้ ก็นี่ดอกลำโพง เหมือนกับตัวของ Newport อันนี้เป็นบอร์ดด้านในนะครับ นี่เป็นแบตเตอรี่อยู่ในนี้ ผมพาแกะมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเช็คก่อนว่าเป็นอะไรเสียนะครับผม ก็เบื้องต้นสำหรับการแกะตัว Fender Riff ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ที่เหลือเพื่อนๆก็ทำต่อได้แล้วครับ ขันน็อตตรงนี้ออกก็ยกบอร์ดได้แล้วครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นแบบล็อก ก็มีแบตอยู่ตรงนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม หรือว่าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ สวัสดีครับ